กลับมารับชมไทยบันเทิงครับ พายุสุริยะพัดเข้าใส่โลก หลังเกิดปรากฏการณ์ดาวเคราะห์ห้าดวงเรียงตัวเป็นแนวเดียวกัน ย้อนกลับไปเมื่อประมาณเดือนมิถุนายน เว็บไซต์ space weather dot com รายงานว่าได้เกิดพายุสุริยะลูกหนึ่งพัดเข้าใส่โลกอย่างกระทันหัน ชนิดที่นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้ามาก่อนโดยพายุสุริยะนี้เกิดขึ้นหลังมีปรากฏการณ์ดาวเคราะห์ห้าดวงเรียงตัวเป็นแนวเดียวกัน และจุดมืดยักษ์บนดวงอาทิตย์ขยายตัวอย่างรวดเร็ว นักวิทยาศาสตร์ที่ติดตามความเคลื่อนไหวดังกล่าวของดวงอาทิตย์ระบุว่าพายุสุริยะเกิดขึ้นเมื่อเวลาก่อนเที่ยงคืนเล็กน้อย ตามเวลาสากลเชิงพิกัดหรือ ยู ที ซี และยังดำเนินต่อในวันต่อมาเกือบทั้งวันโดยมีความเร็วลมสุริยะสูงสุด สองจุดห้าสอง ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ยังไม่มีการรายงานผลกระทบต่อระบบโทรคมนาคมหรือระบบจ่ายไฟฟ้าแจ้งเข้ามาแต่อย่างใด ผู้เชี่ยวชาญจัดให้พายุสุริยะดังกล่าวอยู่ในชั้น จี วัน ซึ่งหมายถึงพายุที่อาจก่อให้เกิดการรบกวนต่อระบบพลังงาน ดาวเทียม และระบบโทรคมนาคมของโลกได้เล็กน้อยทั้งยังอาจรบกวนการนำร่องหรือการค้นหาทิศทางของสัตว์ย้ายถิ่นได้บ้าง อย่างไรก็ตามพายุสุริยะชั้น จี วัน ทำให้เกิดแสงเหนือหรือออโรราที่มีพลังรุนแรงผิดปกติ และสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน ซึ่งในครั้งนี้มีช่างภาพดาราศาสตร์มือสมัครเล่นที่เมืองคาลการีของแคนาดา สามารถบันทึกภาพออโรราจากพายุสุริยะในวันนั้นเอาไว้ได้พายุสุริยะที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันนี้ตรงกับช่วงเวลาที่เกิดปรากฏการณ์ดาวเคราะห์ห้าดวง ได้แก่ดาวพุธ ศุกร์ อังคาร พฤหัสบดี และดาวเสาร์ เรียงตัวในแนวเดียวกันตามลำดับความห่างจากดวงอาทิตย์ โดยจัดเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์หายากที่ไม่ได้เกิดขึ้นมานานถึง สิบแปด ปีแล้ว และจะเกิดขึ้นอีกครั้งต่อไปในปี สองพันสี่สิบแม้นักวิทยาศาสตร์จะยังไม่ทราบถึงสาเหตุของพายุสุริยะครั้งล่าสุดนี้ แต่เมื่อปี สองพันสิบเก้า มีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Solar Physics เสนอแนวคิดที่ว่าการเรียงตัวของดาวเคราะห์บริวารอาจทำให้เกิดแรงโน้มถ่วงที่ทรงพลัง ซึ่งจะส่งผลให้บรรยากาศของดวงอาทิตย์ปั่นป่วน และเกิดการปะทุพลังงานในระดับสูงสุดทุก สิบเอ็ดจุดเจ็ด ปี ซึ่งตรงกับรอบของวัฏจักรสุริยะนั่นเองก่อนเกิดพายุสุริยะครั้งล่าสุดไม่ถึงสัปดาห์มีผู้พบว่าจุดมืด เอ อาร์ สามศูนย์สามแปด บนดวงอาทิตย์ได้ขยายขนาดขึ้นอย่างรวดเร็วจนใหญ่กว่าโลก สองจุดห้า เท่า ภายในเวลาเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้คาดกันว่าจะมีการปลดปล่อยมวลโคโรนา ซึ่งเป็นพลาสมาหรือก๊าซร้อนมีประจุไฟฟ้าพลังสูงจากบรรยากาศชั้นนอกของดวงอาทิตย์ในทิศทางที่น่าจะพุ่งตรงมายังโลกและสร้างความเสียหายใหญ่หลวงโชคดีที่ในเวลาต่อมาตำแหน่งของจุดมืดดังกล่าวได้เคลื่อนไปเนื่องจากการหมุนของดวงอาทิตย์ทำให้นักวิทยาศาสตร์คาดว่าพายุสุริยะที่พัดเข้าใส่โลกครั้งล่าสุดนี้น่าจะมาจากบริเวณที่เรียกว่า Co-Rotating Interaction Region หรือ ซี ไอ อาร์ หรือจุดเปลี่ยนแปลงความเร็วของลมสุริยะมากกว่าจะเป็นการปะทุพลังงานโดยตรงจากจุดมืดขนาดยักษ์ซึ่งอาจมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับการเกิดพายุสุริยะครั้งนี้หรือไม่ก็ได้วัฏจักรสุริยะทุก สิบเอ็ด ปีเกิดขึ้นเพราะดาวเคราะห์เรียงตัวเป็นแนวเดียวกันทีมนักฟิสิกส์จากห้องปฏิบัติการวิจัย เอช แซด ดี อาร์ ของเยอรมนีค้นพบปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่อาจเป็นสาเหตุให้เกิดความปั่นป่วนในบรรยากาศของดวงอาทิตย์ซึ่งจะทำให้มีการปะทุพลังงานเพิ่มขึ้นจนถึงระดับสูงสุดและค่อยๆลดลงจนกลับสู่จุดเริ่มต้นในทุก สิบเอ็ด ปีหรือที่เรียกว่าวัฏจักรสุริยะ ผลการศึกษาดังกล่าวตีพิมพ์ในวารสารโซลาร์ฟิสิกส์โดยดอกเตอร์แฟรงค์สเตฟานีหนึ่งในทีมผู้วิจัยระบุว่าได้วิเคราะห์ข้อมูลทางดาราศาสตร์ย้อนหลังไปในรอบกว่า หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมาระหว่างปีคริสต์ศักราช หนึ่งพัน ถึง สองพันเก้า และพบว่ารอบการเกิดวัฏจักรสุริยะในทุก สิบเอ็ด ปีนับเป็นจำนวนกว่า เก้าสิบ รอบวัฏจักรในระหว่างนั้นสอดคล้องกับรอบการโคจรของโลกดาวศุกร์และดาวพฤหัสบดีซึ่งจะเคลื่อนมาอยู่ในตำแหน่งที่เรียงตัวเป็นแนวเดียวในทุก สิบเอ็ด ปีเช่นกันการเรียงตัวของดาวเคราะห์ดังกล่าวทำให้เกิดแรงโน้มถ่วงจากดาวบริวารซึ่งกระทำต่อดวงอาทิตย์ในระดับทรงพลังที่สุดในรอบ สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด ปีตรงกับช่วงการเริ่มต้นวัฏจักรสุริยะที่ดวงอาทิตย์ยังมีความเคลื่อนไหวและปะทุพลังงานในระดับต่ำสุดอยู่ปรากฏการณ์นี้ยังคล้ายกับการที่แรงดึงดูดของดวงจันทร์ทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงบนโลกด้วย อันที่จริงแล้วแรงโน้มถ่วงจากดาวเคราะห์ทั้งสามนั้นจัดว่าไม่รุนแรงมากแต่ก็เพียงพอจะส่งผลกระทบต่อสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ได้โดยการทดสอบใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์สร้างปรากฏการณ์ดังกล่าวพบว่าแรงโน้มถ่วงจากดาวเคราะห์จะเพิ่มแรงดันบีบอัดในสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ทำให้บางส่วนไม่เสถียรและเกิดความเปลี่ยนแปลงทางแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นได้ ทั้งนี้วัฏจักรสุริยะคือวงจรความเคลื่อนไหวของการเกิดปรากฏการณ์ต่างๆบนดวงอาทิตย์เช่นลมสุริยะโซลาร์แฟลร์หรือการปลดปล่อยมวลโคโรนาซึ่งความเคลื่อนไหวเหล่านี้จะมีน้อยหรือแทบไม่มีเลยในช่วงเริ่มต้นวัฏจักรใหม่ก่อนจะมีความเคลื่อนไหวเพิ่มมากขึ้นจนถึงจุดในช่วงกลางวัฏจักรและค่อยๆลดน้อยลงขณะกำลังจะสิ้นสุดวัฏจักรเดิมและเข้าสู่วัฏจักรใหม่อีกครั้งนักดาราศาสตร์เริ่มนับรอบวัฏจักรสุริยะกันมาตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้ ร้อยห้าสิบห้า โดยพบว่าการเฝ้าสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอนี้จะช่วยให้ทำนายความเคลื่อนไหวของดวงอาทิตย์ในรอบวัฏจักรถัดไปได้ล่วงหน้าซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพยากรณ์สภาพอากาศบนโลกรวมทั้งการระวังรักษาระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมระบบบอกพิกัด จี พี เอส ระบบจ่ายไฟฟ้ารวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างโทรศัพท์และโทรทัศน์วิทยุซึ่งเสี่ยงจะได้รับผลกระทบจากการปลดปล่อยพลังงานของดวงอาทิตย์เป็นครั้งคราวความเปลี่ยนแปลงที่บอกได้ชัดว่าดวงอาทิตย์เข้าสู่รอบวัฏจักรใหม่แล้วหรือยังมีอยู่สองประการคือจำนวนของจุดมืดบนดวงอาทิตย์ที่ลดน้อยลงจนอาจจะไม่มีเลยติดต่อกันหลายวันและการกลับขั้วของสนามแม่เหล็กบนดวงอาทิตย์ซึ่งก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์คาดว่าดวงอาทิตย์ได้เข้าสู่วัฏจักรสุริยะรอบใหม่หรือรอบที่ ยี่สิบห้า ไปแล้วเมื่อปลายปี สองพันสิบแปด ดวงอาทิตย์เข้าสู่วัฏจักรสุริยะรอบใหม่เร็วกว่าที่คาดตลอดช่วงไม่กี่เดือนในปี สองพันสิบแปด นักวิทยาศาสตร์พบสัญญาณบ่งบอกหลายประการที่ชี้ว่าดวงอาทิตย์อาจกำลังเข้าสู่รอบการเปลี่ยนแปลงใหม่ที่เรียกว่าวัฏจักรสุริยะเร็วกว่าที่คาดกันเอาไว้ความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงล่าสุดของจุดมืดหรือจุดดับบนดวงอาทิตย์บ่งชี้ว่าดาวฤกษ์ศูนย์กลางของระบบสุริยะน่าจะได้เริ่มการเปลี่ยนผ่านจากรอบวัฏจักรที่ ยี่สิบสี่ เข้าสู่รอบวัฏจักรที่ ยี่สิบห้า ไปเรียบร้อยแล้วแต่ผู้เชี่ยวชาญยังไม่สามารถยืนยันได้อย่างชัดเจนวัฏจักรสุริยะซึ่งกินเวลารอบละ สิบเอ็ด ปีนั้นคือวงจรความเคลื่อนไหวของการเกิดปรากฏการณ์ต่างๆบนดวงอาทิตย์เช่นลมสุริยะโซลาร์แฟลร์หรือการปลดปล่อยมวลโคโรนาซึ่งความเคลื่อนไหวเหล่านี้จะมีน้อยหรือแทบไม่มีเลยในช่วงเริ่มต้นวัฏจักรใหม่ก่อนจะมีความเคลื่อนไหวเพิ่มมากขึ้นจนถึงจุดสูงสุดในช่วงกลางวัฏจักรและค่อยๆลดน้อยลงขณะกำลังจะสิ้นสุดวัฏจักรเดิมและเข้าสู่วัฏจักรใหม่อีกครั้ง นักดาราศาสตร์เริ่มนับรอบวัฏจักรสุริยะกันมาตั้งแต่คริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า โดยพบว่าการเฝ้าสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอนี้จะช่วยให้ทำนายความเคลื่อนไหวของดวงอาทิตย์ในรอบวัฏจักรถัดไปได้ล่วงหน้าซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพยากรณ์สภาพอากาศบนโลกรวมทั้งการระวังรักษาระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมระบบบอกพิกัด จี พี เอส ระบบจ่ายไฟฟ้ารวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างโทรศัพท์และโทรทัศน์วิทยุซึ่งเสี่ยงจะได้รับผลกระทบจากการปลดปล่อยพลังงานของดวงอาทิตย์เป็นครั้งคราวความเปลี่ยนแปลงที่บอกได้ชัดว่าดวงอาทิตย์เข้าสู่รอบวัฏจักรใหม่แล้วหรือยังมีอยู่สองประการคือจำนวนจุดมืดบนดวงอาทิตย์ที่ลดน้อยลงจนอาจจะไม่มีเลยติดต่อกันหลายวันและการกลับขั้วของสนามแม่เหล็กบนดวงอาทิตย์ซึ่งก็สามารถสังเกตได้จากความเปลี่ยนแปลงของคู่จุดมืดที่อยู่ในด้านตรงข้ามกันบนดวงอาทิตย์นั่นเองทั้งนี้จุดมืดบนดวงอาทิตย์ไม่ใช่จุดดับเพราะยังมีอุณหภูมิสูงถึงราว สามพันเจ็ดร้อย องศาเซลเซียสแต่ปรากฏเป็นจุดมืดเพราะสนามแม่เหล็กความเข้มสูงกักเก็บความร้อนเอาไว้ภายใน โดยไม่ปล่อยให้ขึ้นมาสู่พื้นผิว จุดมืดจึงเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงทางแม่เหล็กไฟฟ้าของดวงอาทิตย์ได้ เมื่อราวเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา ดวงอาทิตย์ไม่มีจุดมืดปรากฏเลยเป็นเวลาติดต่อกันถึง สามสิบสอง วัน แสดงถึงการเข้าสู่ภาวะโซล่ามินิมัม ที่ดวงอาทิตย์แทบจะไม่มีความเคลื่อนไหวหรือปะทุพลังงานออกมา ส่วนคู่จุดมืดที่อยู่ในบริเวณ เอ อาร์ สองเจ็ดสองศูนย์ นั้นมีการกลับทิศทางการหมุน ซึ่งแสดงถึงการกลับขั้วของสนามแม่เหล็กแล้ว ทั้งยังพบจุดมืดเกิดใหม่ที่มีทิศทางการหมุนแบบเดียวกัน แต่ยังไม่เคลื่อนขึ้นไปอยู่ในละติจูดที่สูงพอตามแบบแผนของวัฏจักรใหม่ เดิมคาดกันว่าดวงอาทิตย์จะเริ่มต้นรอบวัฏจักรสุริยะใหม่ในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งจะเป็นวัฏจักรที่ ยี่สิบห้า โดยสภาพการของวัฏจักรก่อนหน้านี้ ยี่สิบสี่ ถือว่าดวงอาทิตย์มีความเคลื่อนไหวในระดับปานกลาง แต่ก็นับว่าต่ำกว่าเมื่อเทียบกับวัฏจักรในช่วง สามสิบ ปีก่อนหน้านั้น ทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บี บี ซี ดอท คอม ครับ